Hi The Standard Pop และนี่คือ Coffee Minute with Baipor ค่ะ โอเค <laughs> หนูชอบปารีสมาก Okay, so I go for macchiato latte, please.
Macchiato latte.
Yeah. ปกติเป็นคนชอบดื่มกาแฟไหม จริงๆแล้วค่ะใบปอเพิ่งมาดื่มกาแฟได้เมื่อแบบ 3 ปีที่แล้วค่ะ ก็คือตอนที่ช่วงที่เริ่มที่จะทำงาน ก่อนหน้านั้นคือไม่เคยกินเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่เป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วเราก็แบบ ไม่อินขม แต่ว่าพอเริ่มดื่มแล้วก็เลยเข้าใจแล้วว่านี่สินะรสชาติของการเป็นผู้ใหญ่ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบกินเป็นอเมริกาโน่เพิ่มเป็นยูสุหรือว่าอะไรที่แบบ refreshing ค่ะ เพราะว่าก็ไม่ค่อยชอบกินกับนมเท่าไหร่ แต่ว่าในเมื่อ เรามาฝรั่งเศสแล้วก็เขาไม่ได้มีเมนูที่แบบ ผสมน้ำส้มค่ะ ก็จะเป็นอะไรที่กินง่ายหน่อยแบบมาเคียโตอะไรประมาณนั้นค่ะ ถ้าให้เปรียบเทียบชีวิตตัวเองเป็นเครื่องดื่มตอนนี้เหรอคะ น่าจะสมูทตี้ค่ะ มันมีการแบบ ผสมผสาน หลายความรู้สึกด้วยกัน คือต้นปีหนูเดินทางเยอะมากตั้งแต่เปิดปีมาเลยจนถึงตอนนี้ แล้วเราก็แบบอ่ะวาร์ปมาอยู่กันที่ปารีสอีกแล้ว มันมีทั้งความรู้สึกสนุกเหนื่อย แต่รวมๆแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมัน happy เหมือนที่สุดท้ายสมูทตี้มันออกมา มันก็เป็นรสชาติที่กลมกล่อมถึงมันจะผสมแบบทั้งผักผลไม้หรือนมหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ช่วงนี้ใบปออินกับอะไรเป็นพิเศษเหรอคะแต่ก็มีหนังเรื่องนึงที่อินอยู่ เพิ่งมีโอกาสได้แบบว่ากลับมาดูเรื่องบรอนค่ะ ก็คือฉายไปแล้วเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เคยดูไปแล้วรอบหนึ่ง ตอนนั้นยังเด็กกว่านี้ แต่พอตอนเนี้ยเรามาทำอาชีพเนี้ยเรามาดูหนังเรื่องนี้อีกรอบอะหนูรู้สึกว่าแบบ บริบทมันเปลี่ยนมากอะมันคือ magic ของแบบช่วงอายุจริงๆกับการที่เราได้แบบ กลับมาดูอีกรอบในอายุที่เปลี่ยนไปค่ะ มาปารีสเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว แล้วก็ชอบอะไรเกี่ยวกับปารีสใช่ไหมคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ค่ะที่ใบปอมาปารีสสิ่งที่ชอบมากเลยก็คือ เอาจริงๆให้หนูเลือกหนูเลือกไม่ได้ เพราะว่าตั้งแต่เรามาถึงปุ๊บหนูรู้สึกแบบมันเป็นเมืองที่หนูประทับใจมากมากี่ครั้งก็คือขนลุกรู้สึกแบบได้เปิดหูเปิดตากับทุกๆอย่างอะค่ะแฟชั่น architecture หรือว่าแบบ history อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ เมืองที่ เหมือนอยู่ในฝันเลยอะ <laughs> หนูชอบปารีสมาก ปารีสเป็นเมืองหลวงของแฟชั่น แล้วแฟชั่นมีบทบาทอะไรสำหรับใบปอใช่ไหมคะ เอาจริงๆ แฟชั่นคือมันแบบเป็น huge part of my life มาก ๆ ค่ะ หนูรู้สึกว่าแฟชั่นมันเป็นสิ่งที่มัน elevate เรา มันเหมือนเป็น passion มันเหมือนเป็น inspire ในการใช้ชีวิต มัน drive ให้เราแบบว่าอยากทำอะไรใหม่ ๆ ตลอดเวลา คือมันเป็นสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิตหนูมาก ถ้าไม่มีแฟชั่นหนูอยู่ไม่ได้แน่นอนค่ะ โห ดูว่าไหม <laughs> แต่ว่าพูดจริง ๆ ปีนี้เข้าสู่ผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว คิดว่าสไตล์ตัวเองเปลี่ยนไปไหม ปีนี้ก็อายุ 20 แล้วค่ะ <laughs> เร็วมากเลยอ่ะ อาจจะ sassy ขึ้นนิดนึง เพราะว่าก็โตแล้ว <laughs> ตั้งแต่แบบที่เริ่มเข้ามาทำงานในวงการรู้สึกว่าเราสนุกกับแฟชั่นมากขึ้น เราได้แต่งตัวในแบบที่เป็นอะไรใหม่ๆ ในทุกวันในทุกอีเวนต์ได้คิดได้ input ไอเดียลงไปในแต่ละอีเวนต์แต่ละลุคของเราที่เราทำออกมา แล้วหนูรู้สึกว่าแบบ มันสนุกมากที่เราได้ใส่เรื่องราวบางอย่างไปให้กับลุคของเรา แต่สุดท้ายแล้วมันก็ภาพรวมออกมาคือต้องเป็นอะไรที่เราแบบ comfortable แล้วก็มั่นใจด้วยค่ะ มาปารีสกับ Longchamp ครั้งนี้มีอะไรให้ตื่นเต้นบ้าง พรุ่งนี้เลยค่ะ พรุ่งนี้ใบปอจะได้มีโอกาสได้ไปเยี่ยมชม Factory นะคะ ซึ่ง หนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ special มาก เพราะว่าเรารู้กันดีว่าแบบ Longchamp คือเป็นแบรนด์ที่เขาทนมาก เขาแบบ มีหลากหลายกรรมวิธี แล้วก็เป็นไม่กี่แบรนด์ที่มีโรงงานเป็นของตัวเอง แล้วก็ตอนนี้ก็คือ base อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือสเกรนั่นเอง ความทรงจำแรกเหรอคะ ของใบปอกับ Longchamp ก็คือคุณแม่ค่ะ เป็นกระเป๋าที่ คือเราเห็น Longchamp จะเห็นกระเป๋าใบคือคุณแม่เนี่ยจะถือกระเป๋าใบหนึ่งเสมอ ซึ่งใบที่คุณแม่ใช้อะค่ะ ก็คือเลบริยาชค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือใบปอก็มีเลบริยาชเป็นของตัวเอง แล้วก็ใช้อย่างนั้นเลยค่ะ คือเอาไปมหาลัย เอาไปแบบลุยน้ำลุยฝนทุกอย่างก็คือทนมากจริง ถ้าสมมุติว่ามีเวลาได้ดื่มกาแฟกับใครสักคนในปารีสเหรอคะ จะเป็นใครใช่ไหม คิดหนักละ <laughs> เอ้ย คือปารีสมันเป็นที่ที่วิเศษมาก แล้วการที่แบบนั่งดื่มกาแฟที่ปารีสอะค่ะ คือเราเห็นร้านกาแฟที่ปารีสเยอะมาก แล้วคือหนูรู้สึกมันเป็น mood แบบ ของการแบบ gossiping นิดนึง จะเป็นใครดี แต่จริงๆก็อยากจะแบบว่าอาจจะเป็นแอนยาเทเลจอยค่ะ <laughs> เพราะว่าเป็นนักแสดงที่หนูชอบมาก และหนูก็รู้สึกว่าแบบ การที่เรา have conversation over coffee อะไรเงี้ย มันน่าจะเป็นอะไรที่พิเศษแล้วเราน่าจะได้รับอะไรจากเขามาเยอะมาก น่าจะมีเวลาได้แบบ แชร์กันอะไรเงี้ย